สวัสดีทักทายเพื่อนๆ ครับผม นี่เลยครับ ทักทายเพื่อนๆ ชาว YouTube นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะฮะ ไร้สังกัด ดังซึ้งเนาะ คลิปนี้มาอยู่ที่บ้านสวนนะครับ เข้ามารดน้ำต้นไม้ฮะ รดพวกต้นยางนา ต้นไม้อะไรตรงไหนที่มันพอเราจะรดนะครับ ก็เลยเข้ามารดฮะ น้ำต้นไม้แต่เช้าๆ นะครับ ทีมงานก็ได้มาตัดยงตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าตรงนี้เลย ตัดหญ้าแล้ว ก็ดูเกลี้ยงเกลาดีนะครับ แต่ตรงต้นไม้เนี่ยยังมีเศษเต็มเลยนะ แต่ฝั่งโน้นไม่มีครับ ฝั่งนี้แถวนี้เต็มเลย อันนี้ครับ มาชมที่บ้านสวนนะ แล้วก็มาดูการทำงานของช่างที่ทำประตูรั้วนะครับ ช่างที่ทำประตูรั้ว ตอนนี้เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปดูประตูรั้วกันนิดนึงครับ ช่างวันนี้ไม่เห็นมา ยังไม่เห็นมาหรือว่ายังไงนะ แต่เห็นอยู่สภาพนี้ตั้งแต่เรามาดูรอบก่อนนะครับ ตั้งแต่เรามาดูรอบก่อนเห็นอยู่สภาพนี้นะครับ เสาแรกเราเอนลงเลย นี่ครับ ทำราง เนี่ย ทำรางวิ่ง ก็จะเป็นประตู ตรงนี้มัน <laughs> รอยวัวเหยียบพี่น้อง เป็นรอยหมารอยวัวเหยียบเต็มเลย <laughs> อ่ะ ว่ากันไปครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูเล็กอีกประตูหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้เป็นประตูเล็กอีกประตูหนึ่งนะ ที่จะทำประตูเข้า แล้วก็จะมีประตูตรงนี้ ตรงนี้ก็ทำเป็น ประตูเสา เสานี้เอ็น น่าจะได้เอาลวดมาพันนะครับ มาปักใส่เสานี้เลยนะ ยังไม่เห็นช่างเข้ามานะ ช่างไม่รู้ว่าไปทำงานที่อื่นหรือเปล่า เพราะว่าช่างก็งานเยอะอยู่พอสมควรนะ เสาสี่ต้นทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เสาสี่ต้นทำเสร็จเรียบร้อย รอแต่เอาเหล็กมาใส่ แล้วก็ทำการล็อกนะครับ นี่ครับ เป็นประตูที่เราปิดเปิดเข้าไปที่ข้างใน แล้วก็เรามีประตูสองบาน ประตูนี้อีกประตูหนึ่งนะ ประตูนี้ก็เอาไว้รถเกี่ยว รถไถนาอะไรครับ ที่จะลงไปไถนานะ เป็นอีกประตู ประตูนี้ให้ประตูล่างนี่ครับ ประตูนี้ก็ต้องเอาเชือกมัดไว้เนาะ ก็จะให้ช่างเขาแก้ไขให้สักนิดหนึ่ง ก็เป็นเหล็กที่ตอนทำเสารั้วนะครับ ที่เสารั้วที่เขาทำตรงเนี้ย เขาทำให้เนาะ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็รอไฟนะครับ รอไฟที่จะเข้ามาติดตั้ง เราไปขอนะครับ อนุญาต หรือว่าไปขอขยายเขตไฟนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้ามาติดตั้งให้เลยเนาะ เสาตรงนั้นเอ็นลงหมดเลยครับ เสาเอ็นหมดเลยฮะ อยู่ด้านในเนาะ นี่ฮะ ช่วงกลางๆ ครับ ช่วงไอ้ตรงกระท่อมตรงนั้นนะ เอ็นนะครับ เพราะว่าบางทีมันโดนฝนโดนน้ำโดนฝนโดนอะไรก็เอ็นเป็นเรื่องปกติธรรมดานะ ก็ตรงนี้ก็เข้าปีที่ 3 แล้วนะครับ เข้าปีที่ 3 ที่เขาทำมาเนาะ ก็ตรงไหนที่มันเอ็นเราก็ค่อยดูแลจัดการไปครับ ตรงนี้ตอใหญ่ๆ ตอตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำ ถ้ามันผุเราก็ค่อยทำการเผา นิดๆ แซะผุ พอมันผุแล้วก็ค่อยทำลายเนาะ แต่ส่วนทำลายวิธีไหนก็คอยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ นี่คือบรรยากาศที่บ้านสวนนะครับ บ้านสวนของเรา ก็รอไฟครับพี่น้องครับ รอไฟจะเดินเข้าไป เพื่อที่จะเอาไปไว้นะครับ เนี่ยฮะ แต่ก่อนรอยเขาเชื่อมฮะ แต่ว่ามันหลุดออกครับ รอยเขาเชื่อม มันหลุด แล้วก็มัดไว้ครับ ก็พอได้อยู่นะ ปิดๆ กันไว้ฮะ นะครับ เสานี้ก็เริ่มเอนนะครับ น่าจะ แต่ก็แข็งแรงอยู่ แต่ก็เอนนะ มี ส่วนหลักตรงนี้ก็เอาออกมาสองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้นจากตรงนี้ฮะ ด้านหน้า นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาลวดตัวนี้มาเกาะนี่ฮะ ตัวล่าง ตัวนี้ลวดมีสามเส้นนะ ทับหรือเปล่า อ๋อ เส้นหนึ่งทับอยู่ด้านล่างครับ เส้นหนึ่งทับอยู่ด้านล่างนะ เดี๋ยวก็ค่อยไปเกาะ กันวัวเข้า แต่ก่อนเราทำนี่ฮะ ก็มีลวดที่เราม้วนไว้ตรงนี้ เป็นยังไงบ้างลวดที่ม้วนไว้ ยังอยู่ไหม <laughs> อ้าว ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ยังเห็นอยู่นะ เพราะว่าเราเอาพันไปข้างหน้าสอง พันไปข้างล่างหนึ่ง ตรงนี้ก็เราก็ต้องทิ้งไว้แบบนี้ฮะ เดี๋ยวลวดรื้อตรงนี้ออก ส่วนตรงนี้ที่เราถมไม่ให้ถึงแดน หรือว่าไม่ให้ถึงพื้นที่ก็ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆ นะครับ ค่อยๆ ถมขึ้นมา ถมขึ้นมาอีกเนาะ ให้มัน เพราะว่าเราทิ้งห่างไว้เยอะ เพราะว่ากันที่มันจะไปพังลง ต้นดอกรักครับ โตขึ้นนะครับ โตขึ้นใหญ่ขึ้นจนดันรั้วแล้ว ดอกกำลังสวยๆ ครับ ดอกรัก ดอกรัก กำลังสวยงาม ก็หาปลูกต้นมงต้นไม้ครับ เพื่อที่จะ เดี๋ยวเราจะหาต้นไม้มาปลูกอีกนะ เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ต้นอะไรมาปลูกบ้าง ก็มีบ้างแล้วครับ ต้นมะม่วงนี่ก็คือต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง เป็นต้นที่เราเอามาปลูก แล้วก็ต้นยางนานะ เดี๋ยวหาต้นอื่นๆ มาปลูกบ้างเรื่อยๆ นะ เพราะตอนนี้ก็เราก็ไม่รู้จะปลูกต้นอะไรบ้างเนาะ แต่พื้นที่ตรงนี้ เป็นแอ่งน้ำเนาะ ตรงเนี้ย เป็นแอ่งน้ำ ก่อนก็ทำเป็นทางครับ ทางลงไปนู่นแล้วก็เป็นทางนะ ลูกสาวอยากได้กระท่อมก็ไปทำแบบใกล้ๆ สระครับ โดยที่การตั้งกระท่อมมันไม่ได้แนวกับสระ มันไม่ได้แนวระดับเหมือนทางนะ เนี่ยมันจะเฉียงๆ เนาะ ก็คือตั้งว่าด้านหน้าให้มันอยู่ตรงๆ สระเนาะ ด้านหลังเขาก็เลยไม่ได้ดูว่าทางมันขนานไปแบบไหน มันจะเฉียงไปตามทางไหมนะครับ ก็ไม่ได้สนใจตอนนั้นเนาะ พอมาสังเกตดู โอ้ มันไม่ใช่เนาะ ที่จริงก็น่าจะให้ตั้งให้มันดูเฉียงๆ เหมือนทางเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทุ่งนาครับผม บ๊ายบายครับ